ไหนใครชอบเมนูเย็นตาโฟเหมือนแอนกันบ้างคะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวอีกชนิดหนึ่งที่แอนชอบที่สุดเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆวันนี้มาทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอร่อยอร่อยกินกันค่ะ พร้อมสูตรเด็ดการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว สูตรนี้น้ำซุปใสรสชาติกลมกล่อมอร่อยเด็ดแน่นอน เริ่มด้วยมาต้มน้ำซุปกันก่อนเลยก็จะใช้เป็นเครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแบบนี้ค่ะนำเครื่องเทศที่เขาให้มาทั้งหมดนะคะ
แอน
ใส่ถุงผ้าไว้ค่ะ ใส่เครื่องเทศลงไปในถุงผ้าแบบนี้นะคะ เครื่องเทศจะได้ไม่ปนในน้ำซุปเวลาตักเอาไปทานก็จะทานง่ายค่ะ และน้ำซุปของเราก็จะใส่ด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่ถุงแล้วก็มัดปากถุงให้แน่นแล้วก็ไปเตรียมต้มน้ำซุปกันเลย วันนี้แอนเลือกใช้เป็นกระดูกหมูเล้งในการต้มน้ำซุปนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศสำหรับต้มก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลงไปค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่รากผักชีกระเทียมก้อนหนึ่งก้อนเกลือ
ซุป
แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปค่ะ เกือบลืมไปเลยค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวไชเท้า แล้วก็น้ำตาลกรวดหนึ่งก้อนค่ะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ ช่วงระหว่างตุ๋นก็ต้องคอยช้อนฟองเขาเรื่อยๆนะคะ น้ำซุปจะได้ใสนี่ก็จะได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแบบใสรสชาติกลมกล่อมอร่อยๆแล้วค่ะได้น้ำซุปแล้วก็มาเตรียมเครื่องสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะเพื่อนๆทำเมนูนี้ต้องใช้เป็นผักบุ้งแก้วนะคะ
แค่ ค่ะ เพื่อน
ถึงจะกรอบอร่อย ส่วนลูกชิ้นก็ต้องใช้เป็นลูกชิ้นปลาค่ะ ถึงจะเข้ากัน ลวกลูกชิ้นปลาเสร็จแล้วก็มาลวกเลือดค่ะ
กัน
และแอนก็ทอดกุ้งฝอยด้วยค่ะ
ค่ะ
เย็นตาโฟต้องมีของทอดค่ะ ถึงจะเข้ากันเพิ่มความเครื่องแน่นด้วยหมูบะช่อลงไปค่ะ
เพิ่ม
เครื่องเย็นตาโฟแบบแน่นๆจุกๆเลยค่ะเพื่อนๆ และน้ำซุปใสๆอร่อยๆของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ไปเตรียมจัดชามกันเลยค่ะ ลวกผักบุ้งแก้วของเรา แล้วก็ใส่ชามลงไปตามด้วยลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องทุกอย่างที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ เวลาทำก๋วยเตี๋ยวกินเองแบบนี้ก็ต้องจัดเครื่องแน่นๆจุกๆเอาแบบสะใจกันไปเลยค่ะ ใส่เครื่องลงไปแล้วจากนั้นก็ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ เวลาทำก๋วยเตี๋ยวแบบนี้ก็เตรียมของเยอะมากๆ แต่เวลาได้กินนี่บอกเลยอร่อยฟินค่ะเพื่อนๆ ใส่เครื่องตามด้วยซอสเย็นตาโฟ แล้วก็น้ำซุปอร่อยๆของเราลงไปเลย ส่วนถ้วยนี้ก็จัดเป็นเย็นตาโฟต้มยำหมูสับให้พี่ดุลค่ะ เสียดายค่ะวันนี้ต้มยำขาดอยู่อย่างเดียวค่ะคือถั่วป่นถ้ามีถั่วป่นจะยิ่งอร่อยเลยค่ะ แล้วก็ราดลงบนเครื่องก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เลยค่ะ เห็นแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆมาชิมกันเลยดีกว่า เย็นตาโฟแบบเครื่องแน่นๆ สีแบบเข้มข้นชุ่มฉ่ำน่าทานมากๆเลยค่ะ ว่าแล้วก็ชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าเย็นตาโฟวันนี้นะคะ อร่อยถูกใจมากๆ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เหมือนจะทำยากแต่จริงๆทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเอามาทำเป็นเย็นตาโฟต้มยำหมูสับแบบนี้ยิ่งอร่อยมากๆค่ะ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ มาอร่อยแซ่บฟินกับเย็นตาโฟด้วยกันค่ะ